เป็นคุณแม่ full-time แต่ไม่อยากขอเงินสามีใช้ดูคลิปนี้ให้จบ ปุ๋ยเองก็เป็นคุณแม่ full-time ที่เลี้ยงลูกเต็มเวลา ปุ๋ยก็เลยมองหาช่องทางและโอกาสที่เราจะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองจากที่บ้านได้ แล้ววันหนึ่งจุดเปลี่ยนให้กับปุ๋ยเลยนะคะ ก็คือปุ๋ยได้เข้าไปอ่านกระทู้หนึ่งในพันทิปนะคะ ซึ่งเป็นกระทู้ที่คุณแม่นะคะ ได้มาเขียนระบายนะคะ ว่าขอเงินสามี สองร้อย บาท แต่โดนสามีเมินใส่นะคะ ตรงนั้นมันก็เลยเป็นเป็นจุดเปลี่ยนให้กับปุ๋ยนะคะ ที่อยากจะหารายได้สร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ ปุ๋ยใช้เวลาช่วงที่ลูกหลับตอนกลางคืนเข้าไปศึกษาหาความรู้ว่าเราจะขายของใน Shopee Lazada ได้ยังไง แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เกิดโรคระบาดโควิด มันก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้ปุ๋ยได้ไปจับสินค้ากระแสโควิด เข้ามาขายใน Shopee Lazada นะ แล้วก็เลยทำให้ปุ๋ยจับรายได้หลักแสนตั้งแต่เดือนที่สองเลย นี้ปุ๋ยก็เลยอยากที่จะเอาความรู้ที่ตัวเองได้ทำมาตรงนี้ มาแชร์แบ่งปันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่หลาย ๆ คนที่อาจจะกำลังเลี้ยงลูกเต็มเวลาแล้วอยากจะหารายได้ให้กับตัวเอง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะ แล้วปุ๋ยก็หวังว่าเรื่องราวของปุ๋ยเองจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่หลาย ๆ ท่านที่อยากจะสร้างรายได้ สร้างธุรกิจให้กับตัวเองได้แบบง่าย ๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรมากนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคุณแม่ full-time แล้วอยากจะสร้างรายได้สร้างธุรกิจให้กับตัวเองได้ง่าย ๆ จากที่บ้าน แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหน ก็กดติดตามทางหน้าเพจปุ๋ยไว้ เดี๋ยวปุ๋ยจะมาแชร์ความรู้ทางหน้าเพจอีก ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ